โอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวช่องขำเขาที่แคมเปอร์กันทุกคนด้วยนะครับนะวันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะฮะก็คือเกม Roblox กันเองบอกเลยว่าแบบที่ผมเล่นอยู่เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากเลยเพราะผมชอบมากเลยนะครับไปลุยกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ได้ไปขึ้นสีไปเลยเฮ้ยเรามา โอเคตอนนี้รถได้ทำการออกไปที่เรียบร้อยแล้วนะมาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าแคมปิ้งภาคหนึ่งเนี่ยผมจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าแล้วมีฉากจบยังไงบ้างนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยน้องคนไหนที่เล่นจบแล้วสามารถแนะนำพี่ๆได้นะเพราะว่าพี่ๆไม่เคยเล่นเลยนะครับ มากันตอนแรกนะครับโอ้โหเราเหมือนเราจะอยู่ในพื้นที่ครับ Spooky Wood นั่นเองนะครับวันนี้เพื่อนของคุณจะมีเวลาที่ตื่นเต้นน่าตื่นใจสำหรับการสำรวจ ความมหัศจรรย์ของป่านะโอเคเราไปสำรวจกันดีกว่าเก็บนาฬิกาสำหรับรายการที่มีประโยชน์ในป่าก็คือเก็บของที่มีประโยชน์ที่อยู่ในป่านั่นเองนะ คุณกำลังทำอะไรอยู่มันเป็นคืนก่อนที่คุณจะรู้ว่ามัน อะไรกันนะ นี่เราจะตามคนนี้นะคนนี้เหมือนจะเก่งนะครับ โอ้ยหลอนยังไงคุณนะไม่มีหัวเฮ้ยเพื่อนเราไปด้วยเราไปด้วยทำอะไรอ่ะอันนี้คืออะไร อันนี้คือกิ่งไม้เหรออ๋อ เฮ้ยโน้ต อะไรอ่ะแคมปิ้งนี้มีความผิดพลาด แล้วก็อะไรอ่ะ <laughs> ตัวขอก็เล็กเกินเดี๋ยวเราไปหาของใช้ที่เป็นประโยชน์กันดีกว่าแคมป์เราโคตรน่าสนใจอ่ะแคมป์เราแบบน่ารักมากกระมุกกระมิมากเลยเพื่อนๆนี่หูยน่ารักเชียวผมขออยู่หลังนี้คนเดียวได้ไหม เฮ้ยปิดได้ด้วยอ่ะเฮ้ยผมอยู่ในนี้คนเดียวดีกว่าอ๋อเราก็ไปช่วยเพื่อนหาของนะมีแซนด์วิชด้วยน่ากินมากเอ้ยอยู่ไหนกันเอ่ยอยู่ไหนกันเอ่ย มีบ่อน้ำด้วยเพื่อนบ่อน้ำนะ ไหนนะเราโดดบ่อน้ำได้ปะ บ่อน้ำโดดไปได้ ตรงนี้มีประตูด้วยภารกิจแรกเนี่ยเขาจะให้เราหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนะ อ๋อตรงนี้เป็นถ้ำนั่นเองนะไม่ใช่ประตู <laughs> โอ้เจ็บคอในช่วงนี้แบบค่อนข้างเจ็บคอมากเลยครับเพราะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย <laughs> มีขึ้นชี้ยังไงแหละมีน้ำด้วยคืนกำลังใกล้เข้ามา กลางคืนใกล้เข้ามาแล้วเหรอเดี๋ยวเราต้องกลับที่แคมปิ้งก่อนนะ มีกลางคืนมาแล้วกลางคืนมาแล้วเพื่อนๆ กลางคืนมาแล้วว่า ตื่นเต้นเลยตื่นเต้นเลยเราจะเจออะไรนะ นั่งก่อนผ่อนคลายแล้วเล่าเรื่องราวโดยกองไฟโอ้ฉันนั่งด้วยสิครับ โอ้โหมันช่างอบอุ่นเหลือเกินอ่ะเฮ้ยหมี เฮ้ยไปไหน ไปด้วยเอ้ยไม่เอาดีกว่าเราอยู่ใกล้แคมป์ไฟดีกว่าเนาะหน้าของคนนี้ อุ้ยโคตรหลอนอ่ะเฮ้ยเพื่อนไปด้วยเราก็ไปด้วยดินายอพยพวิ่งอะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้ฮะวิ่งอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว what วิ่งไปไหนอะเพื่อนเฮ้ยเราตามคนหมู่มากดีกว่า เราไปด้วยเราไปด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพลงแม่งก็ลุ้นเกิน นั่นอะไรเนี่ยพระเจ้า ไม่รู้คือฉันจะไปรู้กับนายไม่แต่นาย เฮ้ยเราอยู่อย่างนี้แหละ เฮ้ยเราอยู่นี้อุ้ยตรงนี้เหมือนเป็นประตูอะไรสักอย่างหรือเปล่าไม่ใช่มั้งมันเป็นจุดเริ่มต้นของสายฝนนะกลับไปที่เต็นท์หรือหาที่หลบภัยกันดีกว่า สัญลักษณ์หัวกะโหลก เฮ้ยเพื่อน อุ้ยทำไมเพื่อนเลือดเหลือเท่านั้นน่ะ อ้าว เพื่อนตุยเหรอเฮ้ยเพื่อนตุยแล้ววันอาทิตย์เพิ่มขึ้นนะคือดวงอาทิตย์ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเนี่ย เอาว่าบรรยากาศยามเช้ามาอีกแล้วโอ้โห เฮ้ยตรงนั้นมีอะไรด้วยเพื่อนๆเอ้ยเราไปดูก่อนเร็วโอ้หนึ่งในเต็นท์พัง โอ้ไม่นะเต็นท์เราพังอ่ะ คุณไม่สามารถ ขายได้ที่เดียวก็ได้คุณต้องไปหาที่พักค่ำอะไรค่ำในคืนค่ำคืนนี้นั่นเองนะ เราละกรรมใครดีอ่ะเราไปหาของก่อนเนาะเฮ้ยตรงนั้นมีอะไรด้วยอ่ะมันมีร้านขายของด้วยเหรอตรงเนี้ย มีร้านขายของด้วย นี่เพื่อนทำอะไรกันนะเฮ้ยนายเราไปด้วยเราไปด้วยเราไปด้วย นี่เมื่อกี้เพื่อนขึ้นมานี้นะ อุ้ย <laughs> ดูจากชะตากรรมแล้วไม่แน่นโลดเพื่อนเราไปไหนกัน เฮ้ยเฮ้ยอะไรให้ ไฮปาร์คเรนเจอร์ฉันแดเนียล เราเชื่อว่าหมีถูกฆ่าประชากรในชิคกันแคมป์มันกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่โตสำหรับเรามากเลยนะ ระวังแผนที่จะมีกับดักแปลกทั้งหมดนะแต่ตั้งโดยแคมป์ไฟนอลระวังให้ดีนะถ้าคุณอยู่ปลอดภัยในพื้นที่แคมป์เขาบอกว่าประมาณแบบว่า เหมือนหมีจะมาฆ่าน้องกวางตุยนั่นเองนะเพื่อนๆนะต้องระวังด้วยเพราะมันมีกับดักหมีด้วยนั่นเองนะครับเนื้อคำขีดห้าเนี่ยเราอาจจะสู่ขีดได้นะ ชอบดนตรีมากเลยกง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 โตกิ้งโตกิ้ง <laughs> เฮ้ยมันก็น่ารักไป อีหน้าผมก็ยังหล่อเหมือนเดิมอ่ะเพื่อนๆนะเฮ้ยไม่อยากจะโม้เลย เฮ้ยบ่อน้ำบ่อน้ำจะมีคานาโกะขึ้นมาไหมเนี่ยเฮ้ยตรงนั้นดำๆมันคืออะไรอ่ะกลางทีกำลังใกล้เข้ามาเนี่ย เฮ้ยเราต้องเข้าถ้ำแล้วใช่ไหมล่ะ มา กูตัดสินใจที่อยู่ในค่ำคืนนี้ในค่ำคืนนี้นะ มีห้องไม่พอสำหรับทุกคนเนี่ย คืนนี้เป็นคืนที่มีพายุอีกโอ้โหพายุเนี่ยนะหรือว่าพอผมเจ็บคอเนี่ยก็ทำเสียงนี้ได้ง่ายขึ้นนะแต่จริงไม่อยากทำนะเพราะคอมันแห้งมากเลยทันใดนั้นเนี่ยกูก็ตระหนักรู้ว่าลืมกาก้าปิกนิกที่แคมป์เนี่ยเอาไงเดียใครออกไปอะ เฮ้ยเรามาเล่นครั้งแรกอะคุณต้องส่งคนออกไปรวบรวมกาก้าเพื่อนเรากลับมานะ โอ้โหกลับมาวะอุ้ยมีคนออกไปเสียขนาดแล้วอะเราไปด้วยไหมเพื่อนๆเราจะรอดไหมข้างนอกมันมีฝนมีพายุอยู่อะ เดี๋ยวเรารอข้างในนี่แหละนะผมจะแปลเท่าที่ผมแบบเรียบเรียงออกมาได้แล้วกันนะเฮ้ยเราได้กาก้ากลับคืนไปแล้ว อ้าวเพื่อนตุยเลย เฮ้ยโอ้โหคนนี้เขาเสียขนาดนั้นน่ะ เฮ้ยคราวนี้คุณเพลิดเพลินกับการกินแซนด์วิชอร่อยอร่อยได้ <laughs> อร่อยจริงหรือเปล่าเพื่อนตุยแล้วนะ งำงำงำ งำงำงำ งำงำงำอร่อยเกินเพื่อนตุยเลยวิดูคนนี้อ่ะใกล้ใกล้ตุยแล้วอ่ะ เฮ้ยนายอย่าเพิ่งตีนะอย่าเพิ่งตีนะใครๆก็อร่อยจนแซนด์วิชชิ้นหนึ่งที่โดนวางยาพิษเอ้ยใครอ่ะ ใครโดน บอกฉันทีว่าไม่ใช่ฉันใช่ไหมแล้ว ฮะ ใครอ่ะ เอ้า บิมบิมคลิป
A few moments later.
อย่างน้อยแบบเราก็ยังมีแบบคนแต่งตัวหล่อๆแบกเราอยู่นะผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนที่อยู่ในห้องนี้เลยแต่งตัวเทพๆอย่างนี้ก็แบกผมได้แน่นอนเลยผมไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนี่ผมงงนี่บรรยากาศข้างนอกเป็นยังไงบ้างนะ อุ้ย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 เลื่อนรถด้วยไม่เอาแล้วไม่เอาไปแล้ว เฮ้ยเราตามเพื่อนตามเพื่อน เพื่อนทำอะไรเราทำด้วย ไปไหนไปไหน เฮ้ยเฮ้ยคนนั้นเขาไปทางนี้อ่ะเราไปด้วย นี่รอดครับรอด รอดนะรอดนะ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรอ่ะเมื่อกี้ผมเจออยู่นะแล้วทำไมประตูไม่เปิด ระวังมีหมีอยู่ในถ้ำนี้โอ้โหหมีด้วยนะ โอ้ฉันกลัวหมีมากเลย เดี๋ยวจะเอาไรเฟิลยิงมันเลยเดี๋ยวผมจุกหมีโชว์เพื่อนๆเอง หมีอยู่ไหนอะ ว้า ตกใจหมด อ้ายหมี ไอ้บ้าเอ้ยจะตายแล้ว หมี โอ้ โอ้ ไม่มี โอเคครับผมนะแคมปิ้งผมก็จบไปแล้วหนึ่งครั้งนะโอ้โหหมีมันยากเกินนะ ใครชอบในส่วนของแคมปิ้งนี้ผมมาเล่นนะครับนะก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง10ไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่น EP ของให้เพื่อนๆดูกันนะเราจะได้ไปหาฉากจบกันนั่นเองว่าRoblox Camping ภาคหนึ่งเนี่ยมีฉากจบเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับโอเคผมวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะผมจะได้รู้ไงว่าเอ้ยเพื่อนๆเนี่ยชอบดูผมเล่น Roblox กันหรือเปล่านั่นเอง